ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินพร้อมบ้านนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่293ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินพร้อมบ้านนะครับเป็นบ้านพร้อมอยู่เลยนะครับของเรานะครับต่อเติมออกมานะครับเกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างๆตัวบ้านนะครับทางเจ้าของเขาก็ต่อเติมเอาไว้อีกนะครับเกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแล้วก็ด้านหน้าบ้านนะครับเราก็มี ที่จอดรถนะครับ หรือว่าเราจะจอดตรงโน้นนะครับจอดได้หลายคันเลยนะครับ ครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ดินของเรานะครับก็จะเทพื้นปูนเอาไว้หมดเลยนะครับ นี่ครับหน้าบ้านนะครับเรายังมีต้นมะม่วงใหญ่นะครับมีอยู่3ต้นนะครับ เรามาปรับปรุงนะครับรีโนเวทนิดหน่อยนะครับเนี่ยอยู่ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ400เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับวิ่งออกไป400เมตรนะครับจะมีเซเว่นนะครับมีมินิมาร์ทร้านขายของเยอะแยะเลยนะครับออกไปนี่นะครับไปทางนี้นะครับก็ไปได้นะครับ400เมตรนะครับหรือว่าเราจะไปด้านนี้นะครับก็ไปได้เหมือนกันนะครับเข้าออกได้2ทางนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น321มาลัยแมนนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ1กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดนครปฐมนะครับก็อยู่ที่18กิโลนะครับ ครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่71กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่72กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงศาลายานะครับผมจับพิกัดตรงช่วงม.มหิดลนะครับก็อยู่ที่55กิโลนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับของเราจะเป็นชุมชนนะครับเพื่อนบ้านเยอะนะครับนี่ครับแปลงที่ดินของเรานะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับของเราด้านหน้านะครับ ของเราจะมีแนวรั้วอยู่นะครับ นี่ครับของเรามาถึงตรงนี้เลยนะครับแต่ตรงนี้ก็อาจจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับต้นมะม่วงนะครับอยู่มุมหน้าบ้านเลยนะครับ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะครับมองไปนี่นะครับเราจะเห็น เซเว่นอยู่นะครับเนี่ยออกไป400เมตรนะครับเนี่ยจะมีเซเว่นมีร้านค้ามีมินิมาร์ทเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยออกไปนี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนบ้านเรานะครับ นี่นะครับแนวเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเสานี่นะครับ ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับเราไปถึงตรงช่วงประมาณเสาไฟฟ้าต้นโน้นนะครับครับด้านหน้านะครับจะกว้างอยู่ประมาณ30เมตรนะครับนี่คือด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านที่หันหน้า ขึ้นมาทางถนนเนี่ยครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับทิศนี้นะครับครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับเนี่ยของเราแนวรั้วนี่นะนี่ครับ ของเราก็จะ ไปตาม แนวต้นทิวต้นไม้นะครับนั่นนะครับเนี่ย ครับความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับไปถึงแนวเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ50เมตรนะครับนะครับไปนี่เลยนะครับ50นะครับ นะครับแล้วก็จากนี้นะครับไปถึงตรงช่วงเสาไฟฟ้านะครับด้านหน้านะครับ นี่นะครับแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ครับของเราประมาณเสาไฟฟ้านี่นะครับนะครับแล้วก็จากนี้ผมย้อนกลับนิดนึงนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับกว้างอยู่ที่30นะครับครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับจากตรงนี้นะครับไปถึงแนวเขตของเราด้านท้ายนะครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ40เมตรของเราจะเฉียงนิดนึงนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไป ดูด้านในนะครับ นะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับ ครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่2.5 ล้านนะครับ นะครับของเรา เป็นบ้านพร้อมอยู่เลยนะครับ หรือว่าเราจะตกแต่งนิดหน่อยนะครับก็อยู่ได้นะครับหรือว่าเรา แค่นี้นะครับเราก็พอแล้วนะครับอยู่ได้เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็น เอาไว้ ต้อนรับแขกได้นะครับเพื่อนฝูงมานะครับเอาโต๊ะมาตั้งนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้ ความเย็นนะครับจาก ต้นมะม่วงนะครับ เนี่ยตัวนี้เอามุมนี้นะครับเอาไว้นั่ง พักผ่อนได้นะครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับของเราเท พื้นปูนเอาไว้หมดนะครับแล้วก็ต่อหลังคาออกมานะครับนี่ครับจอดรถได้เลยนะครับหรือว่าวันข้างหน้านะครับตรงหน้าบ้านนะครับเราอยากจะเปิดเป็นร้านขายของนะครับเพราะว่าเดิมทีเจ้าของเขานะครับมุมนู้นนะครับเขาขายพวกอาหารตามสั่งนะครับนะครับ เปิด ร้านขายของได้เลยนะครับขายอาหารตามสั่งขายอะไรได้นะครับของอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยครับเรา ต่อหลังคามานะครับแล้วก็สภาพเหล็กสภาพหลังคานะครับนี่ยังใหม่อยู่เลยนะนี่ครับเนี่ยดูจากเหล็กดูจาก หลังคาเนี่ยนะครับ นะครับอยู่ในสภาพใหม่เลยนะครับสภาพดีนะครับ นี่ครับอันนี้คือด้านหน้าบ้านนะครับเจ้าของเอาหน้าบ้านนะครับเป็นด้านนี้นะครับ นี่ด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับนั่นนี่ครับนี่เจ้าของเอาไว้ด้านนี้นะครับแต่ส่วนที่เป็น ด้านถนนเลยนะครับอันนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นี่ครับรายละเอียดตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมพาดูรอบๆก่อนนะครับนี่ไหมครับตัวสีบ้านนะครับนี่ครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับผมให้ดูเลยนะครับถือว่าสภาพใช้ได้เลยนะครับ เราอาจจะมาเก็บรายละเอียดเรื่องสีนิดหน่อยนะครับอยู่ได้เลยนะครับครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่293ตารางวานะครับของเราขายพร้อมบ้านนะครับแล้วก็พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่2.5 ล้านนะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นี่ครับส่วนด้าน ข้างๆตัวบ้านเรานะครับเนี่ยก็คือด้านหลังนะครับนะเนี่ยครับเขาต่อ ทำเป็น เหมือนกับเป็นเรือน โรงเก็บของนะครับเนี่ยอีกที่หนึ่งนะครับเนี่ยเฉพาะตรงนี้นะครับ เนี่ยโอ้โหอย่างใหญ่เลยนะครับเนี่ยเราจะทำเป็นห้องเป็นอะไรให้ลูกนะครับได้นะครับเนี่ยครับ อันนี้คือทำเอาไว้เรียบร้อยนะครับสภาพเหล็กสภาพอะไรนะครับเห็นไหมเนี่ยมองเข้าไปนะครับ ถือว่าสภาพยังใช้ได้นะครับเนี่ย ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับด้านนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงแนวนี้เลยนะครับเนี่ยตรงที่เราเห็นแนวปูนนี่นะครับแล้วก็จากนี้ผมย้อนกลับ ไปนู่นเลย ไปหาด้าน ถนนนะครับความลึกนะครับด้านแถบนี้จะอยู่ที่ประมาณ50เมตรนะครับ นี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ ย้อนกลับไปจุดเดิมนะครับแล้วก็ไปตามนั้นเลยนะครับปึ๊บนะครับไปถึง ตรงประมาณ โน่นนะครับที่เราเห็นแนว กำแพงด้านโน้นนะครับ ครับด้านท้ายนะครับจะกว้างอยู่ประมาณ25เมตรนะครับด้านหน้าจะกว้างกว่านะครับด้านหน้าจะเฉียงหน่อยนะครับ คอนด้านท้ายนะครับเราจะมีแนวกำแพงค่อนข้างชัดเจนนะครับไปถึงตรงนี้นะครับเนี่ยด้านท้ายจะอยู่ที่ประมาณ25เมตรนะครับ นี่นะครับถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับผมหมุนตัวไปนี่เลยนะครับ เนี่ยขึ้นไปหา ด้านถนนนะครับเนี่ยตรงๆไปนี่เลยนะครับ เนี่ยครับด้านนี้นะครับเราอาจจะต้องมาเก็บรายละเอียดนะครับเนี่ย นะครับต่อเติมให้ช่างปรับปรุงหน่อยนะครับ นะครับโรงเก็บของเนี่ยนะครับ ดูจากสภาพเหล็กนะครับสภาพเหล็กรุ่นเก่าเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วเหล็กดีนะครับจะไม่บางเหมือนเหล็กสมัยนี้นะครับดูเนี่ย ครับทาสีหน่อยนะครับใช้ได้เลยนะครับเหล็กรุ่นเก่านะเนี่ย นะครับเหล็กค่อนข้างแข็งแรงนะครับเหล็กดีนะครับ จะไม่บางเหมือนกับเหล็กรุ่นนี้นะครับครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับ นี่ครับนี่คือด้านหน้าบ้านนะครับด้านบ้านนี้ก็เราก็ทำเป็น ที่นั่งเอาไว้นะครับนั่งรับลมนะครับ ในช่วงบ่ายๆนะครับเนี่ยแดดก็จะผ่านของเราไปนะครับหน้าบ้านนะครับก็จะร่มรื่นละนะครับเนี่ยจะไม่ร้อนละเนี่ยครับ ครับพอเราเข้ามานะครับจะมีอยู่5ห้องนอนนะครับ แล้วก็1ห้องโถงเนี่ยครับดูห้องโถงกว้างมากนะครับ นะครับต้อนรับแขก เพื่อนฝูงได้เลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับห้องโถงอย่างกว้างเลยนะครับ เนี่ยครับสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับอยู่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ สภาพสีนะครับฝ้าด้านบน เนี่ยไฟฟ้าก็มีนะครับ นี่ครับส่วนพวก มุ้งลวดนะครับเราก็ต้องมาจัดการเองนะครับนะนี่ครับ นี่ครับนี่คือ ห้องนอนนะครับ สำหรับครอบครัวใหญ่นะครับอยู่ได้เลยนะครับ เนี่ยมีอยู่5ห้องนอนนะครับ อย่างห้องนี้นะครับเมื่อก่อนเคยมีแอร์นะครับก็ถอดแอร์ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเด็กๆนะครับนะนี่ครับเนี่ยสังเกตเขาจะมีรูปเนี่ยการ์ตูนนะครับ ครับสภาพห้องก็เหมือนกันนะครับนะเนี่ยครับความกว้างห้องเท่ากันนะครับ เนี่ยครับเหมือนกันหมดนะครับ นี่ก็คือห้องโถงนะครับนี่กว้างมากนะครับ มีอยู่5ห้องนอนนะครับ1ห้องโถงนะครับอันนี้ก็อีก1ห้องนะครับ นี่ครับสภาพห้องเท่ากันนะครับความกว้างนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่ 2,500 ล้านนะครับที่ดินพร้อมบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ ครับส่วนนี้จะเป็น พื้นที่ ตรงห้องน้ำนะครับทำเป็นห้องครัวก็ได้นะครับหรือว่าที่เก็บของก็ได้นะครับของเราจะมีอยู่3ห้องน้ำนะครับ นี่ครับนี่คือห้องน้ำห้องหนึ่งนะครับเนี่ยครับห้องน้ำห้องหนึ่งนะครับส่วนนี้ก็จะมีอีก1ห้องนะครับนี่ นะครับ นี่ครับอันนี้คือบริเวณห้องน้ำนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับเก็บของก็ได้หรือว่าเป็นห้องนอนก็ได้นะนี่ครับ นี่ครับรวมแล้วนะครับทั้งหมดนะครับจะมีอยู่6ห้องนะครับเป็นที่เก็บของเก็บอะไรได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นห้องนอนก็ได้นะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็น ด้านทำครัวนะครับออกมานี่นะครับก็จะเป็นครัวโล่งๆเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เสียบมีปลั๊กเสียบหม้อหุงข้าวทำกับข้าวตรงนี้ได้นะครับวางเตาแก๊สนะครับโล่งๆหน่อยนะครับนี่ครับมาขัดทำความสะอาดหน่อยนะครับได้แล้วนะครับอันนี้คือเป็นสีกระเบื้องเฉยๆนะครับนะเนี่ยครับนี่เนี่ย เป็นสีกระเบื้องนะครับ ถ้าเราล้างหน่อยขัดหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับทำกับข้าวนะครับอันนี้ก็จะเป็นโล่งๆเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้เราอาจจะต้องมา ทำอะไรกันหน่อยนะครับเนี่ยเผื่อหน้าฝนฝนจะได้ไม่สาดนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อีกห้องหนึ่งนะครับด้านนอกนะครับเนี่ย เห็นไหมครอบครัวใหญ่อยู่ได้เลยห้องน้ำมี3ห้องน้ำนะครับเนี่ยไม่ต้องแย่งกันนะครับอันนี้ก็มีห้องน้ำนะครับ ส่วนนี้นะครับของเราก็ ออกมานี่เลยนี่ออกมาเนี้ย นี่ครับตรงๆไปเนี้ยนะครับ แล้วมาโผล่นี่นะครับ นี่ครับหน้าบ้านนะครับ นะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินพร้อมบ้านนะครับ นะครับครอบครัวใหญ่อยู่ได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินพร้อมบ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างด้วยนะครับ ของเราเนื้อที่293ตารางวานะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่2.5 ล้านนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ